วันนี้เรามีอยู่ หกสิบเจ็ด ล้าน แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก อีก สิบ ปีจากนี้ จำนวนประชากรในประเทศทะลุ เจ็ดสิบ ล้านคนแน่นอน ถ้าหากทุกคนยังคงไว้ซึ่งสิ่งที่เราทำกันแบบเดิมๆ ยังคงเผาป่า ยังคงเผาพื้นที่การเกษตรกันเหมือนเดิม ท้ายที่สุดแล้ว ต้องเรียนทุกๆคนนะครับว่าประเทศไทยเราสภาพแวดล้อมของประเทศไทยเรานั้น มันจะไม่เหลืออะไรให้กับลูกให้กับหลาน
สถานการณ์ปัญหาหมอกควันของประเทศที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงฤดูแล้ง เริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาคมจนถึงเดือนเมษายน ซึ่งมีต้นกำเนิดสำคัญคือการเผาในพื้นที่เกษตรและไฟป่า รวมทั้งหมอกควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้าน ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก การแก้ไขปัญหาหมอกควันจึงเป็นประเด็นที่รัฐบาลให้ความสำคัญ พยายามหาแนวทางแก้ไขมาอย่างต่อเนื่องและหลากหลายวิธี ทั้งมาตรการเชิงควบคุมการเผาและมาตรการเชิงป้องกัน ข้อมูลสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า ท้องที่จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการเข้าดับไฟป่ารวม สี่สิบหก ครั้ง และการตรวจพบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตในเขตพื้นที่ โดยมีพื้นที่ความเสียหายรวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งเอ็ด ไร่ และปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเข้าดับไฟป่ารวม เก้าสิบสอง ครั้ง และการตรวจพบจุดความร้อน ฮอตสปอต ในเขตพื้นที่ โดยมีพื้นที่ความเสียหายรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหนึ่งจุดสองเจ็ด ไร่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีข้อสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บูรณาการดำเนินงานเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ลดโอกาสเกิดไฟป่าและการเผาในรูปแบบชิงเก็บ โดยเก็บขนเชื้อเพลิงออกจากพื้นที่ป่า เพื่อนำไปใช้ประโยชน์และสร้างมูลค่า จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ดำเนินโครงการบริหารจัดการเชื้อเพลิง ชิงเก็บลดเผาในพื้นที่รอยต่อป่าอนุรักษ์ ป่าสงวนแห่งชาติ และป่าชุมชน
โครงการนี้เป็นโครงการที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีกำหนด ให้มีการจัดกิจกรรมโครงการ ชิงเก็บลดเผา ซึ่งโครงการนี้วัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างการรับ การตื่นตัวให้กับประชาชนและร่วมปฏิบัติการในการเก็บเชื้อเพลิงซึ่งเป็นวัสดุในพื้นที่การเกษตรรอยต่อกับเขตป่าสงวนชาติและป่าอนุรักษ์ เพื่อที่จะลดปริมาณเชื้อเพลิงลดการเผาในที่โล่งและลดหมอกควันไฟป่า พี เอ็ม สองจุด ห้า อุบลราชธานีเราได้ประสานงานสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า และก็พื้นที่ของสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ เจ็ด มีการขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยในพื้นที่โดยกำหนดทั้งหมด แปด พื้นที่อำเภอ เราจะมีการปฏิบัติการอบรม หลังจากอบรมอำเภอละหนึ่งวันแล้วจะร่วมปฏิบัติการชิงเก็บลดเผาโดยเครือข่ายประชาชนในพื้นที่
โครงการดังกล่าวครอบคลุมพื้นที่ สามสิบแปด หมู่บ้าน สิบสี่ ตำบล แปด อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ดังนี้ หมู่บ้านรอบแนวเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ห้า หมู่บ้าน หมู่บ้านรอบเขตวนอุทยานน้ำตกผาหลวง สี่ หมู่บ้าน เครือข่ายป่าชุมชนตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สิบ หมู่บ้าน ชุมชนรอบแนวเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมน ห้า หมู่บ้าน ชุมชนรอบแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม แปด หมู่บ้าน ชุมชนรอบแนวเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย หก หมู่บ้าน
หวังว่าปีนี้เนี่ยเราน่าจะเก็บเชื้อเพลิงได้ไม่น้อยกว่าร้อยตันโดยภาพรวม หรือประมาณ สองจุดหก ตันต่อพื้นที่หมู่บ้าน จะทำให้ลดการเผาทั้งพื้นที่การเกษตร แล้วก็พื้นที่ป่าทำให้จุดฮอตสปอตลดลงอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนฮอตสปอตซึ่งประมาณ ห้าถึงหกร้อย จุดจะลดหรือประมาณ สามถึงสี่ร้อย กว่าจุดเท่านั้นเองครับ
ผมอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกภาคส่วนนะครับได้นำโครงการชิงเก็บลดเผานะครับไปใช้ก็คือทำการเก็บใบไม้หรือเศษวัสดุต่างๆที่ไม่ใช้แล้วนะครับนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์รวมทั้งนำมาอัดเป็นก้อนเพื่อที่ใช้เป็นเป็นเชื้อเพลิงและเป็นการลด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะตามมาในของปีถัดไปด้วยครับโครงการนี้เราเริ่มตั้งแต่เดือนมีนานะครับเราไปสิ้นสุดในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในรอบปีแล้วเราก็จะขยายผลต่อๆไปทุกปีครับขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับสู้ๆช่วยกันนะครับยกโป้ครับสู้ๆครับอุบลครับเราต้องลด พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ได้ครับ